จะมาต่อกันที่ประเด็นของนายสมบัติธำรงธัญวงศ์นะครับที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับไม่ได้เป็นการเดินทางไปมอบตัวกับศาลแต่อย่างใดนะครับ ขณะเดียวกันนะครับทางด้านของศอรสนั้นได้ออกมาย้ำนะครับว่าการพยายามตั้งนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 นั้นไม่ใช่ทางออกของประเทศแต่ว่าจะเป็นการเพิ่มความขัดแย้งมากยิ่งขึ้นพร้อมกันนี้ได้ขอให้ทุกฝ่ายนะครับยึดแนวทางประชาธิปไตยครับ พันตำรวจโทหญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลคณะทำงานเลขาธิการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส แถลงการประณามเหตุคนร้ายยิงลูกระเบิด M79 และปืน M16 ใส่กลุ่มผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งยิ่งทำให้เหตุการณ์ความขัดแย้งรุนแรงมากยิ่งขึ้น พร้อมระบุว่าศอรสมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการกระทำในสิ่งที่นอกเหนือกฎหมายโดยเฉพาะการพยายามแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจะไม่สามารถทำให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่คลี่คลายลงได้ แต่กลับจะเพิ่มความขัดแย้งและสร้างความแตกแยกมากขึ้นในหมู่ประชาชนที่เห็นต่างกัน และยึดถือในบทบัญญัติของกฎหมาย นอกจากนี้ศอรสเรียกร้องให้ทุกฝ่ายสนับสนุนแนวทางตามรัฐธรรมนูญและระบอบประชาธิปไตยด้วยการผลักดันให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลใหม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายชอบธรรมและเป็นที่ยอมรับของคนทุกฝ่าย อันจะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของบ้านเมืองในขณะนี้ได้อย่างยั่งยืน
ศอรสมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการกระทำในสิ่งที่นอกเหนือกฎหมายโดยเฉพาะการพยายามแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายจะไม่สามารถทำให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่คลี่คลายลงได้ แต่กลับจะเพิ่มความขัดแย้งและความแตกแยกมากขึ้นในหมู่ประชาชนผู้เห็นต่างและยึดถือในบทบัญญัติของกฎหมายและศอรสขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายสนับสนุนแนวทางตามรัฐธรรมนูญและระบอบประชาธิปไตยด้วยการผลักดันให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลใหม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายชอบธรรมและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายอันจะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของบ้านเมืองในขณะนี้ได้อย่างยั่งยืน
ด้านศาลอาญาได้ยกคำร้องขอฝากขังนายสมบัติธำรงธัญวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนและเอเชียศึกษาอดีตอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกศาลอาญาออกหมายจับพร้อมกับแกนนำม็อบประชาธิปัตย์รวม 30 คนในข้อหาร่วมกันเป็นกบฏและข้อหาอื่นรวม 8 ข้อหา หลังจากถูกตำรวจชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลจับกุมได้ที่สถาบันนิด้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา โดยถูกควบคุมตัวส่งให้พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI บันทึกการจับกุมก่อนสอบปากคำที่อาคารสโมสรตำรวจ จากนั้นพนักงานสอบสวนคุมตัวนายสมบัติไปขออำนาจศาลอาญาเพื่อฝากขังเป็นผลัดแรก เนื่องจากพนักงานสอบสวนต้องรอพิมพ์ลายนิ้วมือผู้ต้องหาจึงขออำนาจศาลฝากขังผู้ต้องหาไว้ก่อน แต่ศาลพิจารณาแล้วมีคำสั่งยกคำร้องพนักงานสอบสวน โดยระบุว่าเนื่องจากตามหมายจับมีหมายเหตุว่าเจ้าพนักงานมีอำนาจ ควบคุมผู้ถูกออกหมายจับได้เพียงเท่าที่จำเป็นในการนำตัวมาส่งฟ้องต่อศาลเท่านั้น